สวัสดีครับพี่น้องอาเอาหยังมากินแลงวันนี้ ผมจะมาเนี้ยเมนูออกแรงจีนะครับบ้านเฮานิยมเนี้ยเมนูนี่กันเนาะตำมะม่วงครับผมวัตถุดิบหลักของเฮามะม่วงสองแก่นปอครับมะม่วงก็ไม่ได้ถามแม่ก้าคำให้เนาะว่าเป็นมะม่วงอย่างนะฮะผมใจมะม่วงหวานแก่นมะม่วงส้มเห็นน้อยนะครับรสชาติมันจะออกมาแบบส้มล่ำเนาะตำมะม่วงบ้านเฮาที่ขาดบ่ได้ก็คือปลาแห้งนะครับแต่ถ้าว่าไผบ่มีก็ใจเป็นปลาสลากครับห้าแห้งเนาะปลาสลากนี่เนี่ยคนเดียวตากแห้งคนเดียวครับเอาไปจีไฟให้มันกรอบๆหอมๆจะอีนะฮะเครื่องพริกตำมะม่วงก็จะมีพริกแห้งหิงไฟนะฮะหอมเตียมหอมแดงปลาห้าครับเกลือนิดหน่อยชูรสเหียน้อยสูตรผมใส่น้ำอ้อยด้วยครับอันนี้หอมแดงซอยเนาะเอาใส่ตอนที่เขาตำใกล้จะแล้วครับเพิ่มความหอมความหวานครับอันนี้บะเกียวเนอะแกงผักปังครับแรงนี่ <laughs> ส่วนผักกับวันนี้ก็จะมีผักละครับผักละนี่ขาดบ่ได้เนอะผักแคนะครับผักปูนกผักใบชะพลูนะอันนี้เป็นผักสลิดนะครับผักสลิดนี่รสชาติจะออกขมๆเนาะเอาไปลวกก็ได้ครับหรือว่าบ่ลวกก็ได้วันนี้ผมจะกับดิบนี่แหละอันนี้เก้าตางเนาะเก้ามันสำปะหลังเมืองเนาะบัวควักอันนี้ลวกมาเรียบร้อยแล้วครับผักละแบ่งมาลวกด้วยครับยอดตางครับเอาใส่ลงไปลวกเลยลวกนะครับกำเดียวพอเนาะลวกสักกำกำเดียวนะฮะตักออกไปเลยวันนี้มีผู้ช่วยนะครับแม่น้องโมจิคนเดิมครับมาช่วยผมคลิปที่สองของผมแล้วครับเนาะเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับนี่ปอกมะม่วงเนาะอันนี้มะม่วงส้มนะ
ครับ
นี่มะม่วงส้มนะครับปอกมะม่วงส้มกันเนาะปอกมะม่วงส้มเซ็ตอันนี้มะม่วงหวานกะ
มองมัน
อันนี้มะม่วงมันเลยเนาะครับเนาะมันจะตัดกันดีครับมันจะบะส้มล่ำเนาะนี่สูตรเอาอย่างมากี่แรงนะครับสูตรอื่นอาจจะใส่มะม่วงส้มอย่างเดียวหรือว่าบางทีก็ใส่มะม่วงมันมะม่วงหวานอย่างเดียวก็แล้วแต่ครับแล้วแต่คนมักคนชอบครับผมนี่มะม่วงส้มเนาะใช้วิธีการขูดนะครับต่อไปก็ขูดมะม่วงหวานเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มตำกันเลยครับเริ่มแรก
ปลาสลากจี
เกลือครับใส่ลงไปพริกแห้งจีนะครับมะม่วงบ่ค่อยนักครับผมใส่สักห้าเม็ดพอแล้วครับใส่หมดจะเผ็ดเนาะตำสองสามอย่างนี่ฮื้อแล้วกันเลยครับอ้าว
จากนั้นใส่น้ำอ้อย
น้ำอ้อยนะครับตำต่อ
จากนั้นก็ใส่ปลาฮ้า ผงชูรส
แล้วก็ชูรสครับผมใส่สักหน่อยกับเป้านะโอเค
หอมเตียมแล้วก็หอมแดง
ตำต่อครับมะม่วงที่เราซอยไว้นะฮะใส่ลงไปเลยไม่ใช่มะม่วงที่เราซอยไว้ครับมะม่วงที่เราขูดไว้เนาะก็นี่ก็ตำเบาๆนะฮะตำเบาๆให้มันเข้ากับพริกเนาะอื้อหือเป็นไงครับหอมขนาดครับหอมปลาแห้งปลาป่นเนาะอื้อหือหอมแห้งครับสุดยอดหอมแดงซอยเนาะใส่ไปเลยไปแล้วครับน้ำลายแตกขนาดอื้อหือไผ่บะน้ำลายปุ๊นี่นะปรึกษาแพทย์ได้แล้วครับ <laughs> ดูเดี๋ยวเราตักไปจิ้มกันเลยครับว้าวหอมใส่หอมแดงลงไปเหมือนกันเนาะพอครับพอครับพี่น้องนะน่ากินขนาดจัดน้ำสมุนไพรจักเข้าลงเห็นสักโบกครับมาอ่ามาครับมาครับมาครับพี่น้องอามาจิ้มตำมะม่วงใส่ปลาแห้งปลาสลากแห้งเนาะหรือว่าห้าแห้งสูตรอย่างมากินแรงครับผมครับวันนี้มีคนเยอะเฮ้อแต่ว่าเปิ้นมาจิ้มด้วยนะครับเนาะเปิ้นบอกว่าอิ่มแล้วกินหลายอย่างมาแล้วนะครับเนาะผมเลยต้องมาจิ้มคนเดียวครับแรงนี้มาว้าวสมเหมาะครับเหมาะอืมเผ็ดตัวผักแขครับเปิ้งกันขนาดครับพี่น้องนะใส่ผักลัดด้วยครับเหมาะหอมผักลัดครับใส่หอมแดงหลายๆนะครับใส่ห้าแห้งนักๆเนาะหอมเหมาะขนาดครับดูมากำใหญ่ๆฮะสุดยอดครับพี่น้องนะกับผักแซวครับผมผักสลิดเนาะผักสลิดไม่ใช่ผักแซวนะครับมันจะออกขมๆเนาะอืมขมจำลองครับขมหวานเนาะหยอดผักตางนะครับนะคุยไปแล้วครับนี่อืมผักสลิดนี่ขมฮะ <laughs> ล้ำล้ำหอมเลยครับยอดแกงผักปังจะน้อยใจนะครับนะจิ้มเห็ดสักกำใส่จิ้นส้มครับ <laughs> อันนี้ก็ส้ม อันนี้ก็ส้มครับสุดยอด แล้วนี่ เหมาะเอาละครับพี่น้องนะถ้าหากคลิปนี้ถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เอาหยังมากิ๋นแลงด้วยนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตจบไว้ตัวเองครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับนี่ฮะ ส้มกำลังดีฮะเนาะ กับผักละอืมสุดยอดเนอะ